สวัสดีครับพบกับผม Pmc Fighter ครับวันนี้ก็มาอยู่กับการรีวิวส่วนของ ชุดนี้ผมกับ VGT #GCD09 ผมกับ deck ภาคีอัศวินแห่งแสงทมิฬ รอยัลพาลาดินนะผมก็จะเป็นคลิปที่ 3 แล้วที่ทำการรีวิวในส่วนของเจ้า ชุดของ Normal Fight นะครับผมก็หน้ากล่องก็จะเป็น Majesty Lord Blaster นะครับผมแล้วก็จะเป็นเกรซียังGrand Slot Holy Saber นะครับผม G Unit สุดเก่งของแวนการ์ด 5G นั่นเอง แล้วก็ด้านข้างกล่องก็จะเป็น GB8 ตัวหมาคืนคอร์ส เราจะเป็น Blaster Blade ครับผม unit สุดเบียวของ Royal Paladin แล้วก็เป็น Perfect Guard Draw Trigger ครับผมก็เหมือนเดิม ก็หน้ากล่องก็คงมีเพียงเท่านี้ครับผมแกะกล่องกันเลยแล้วกันไปแบบเร็วๆ ชึบนะ ตัวของกล่องก็จะวางไว้ข้างนี้เหมือนเดิมครับผม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใบแรกผมมาอยู่การรีวิวกันเลย ก็ ใบแรกบอกว่าไม่ใช่บอกว่าอะไรอ่านชื่อก่อนสิ ชื่อบอกว่า ราชาอัศวินศักดิ์สิทธิ์อัลเฟรดโฮลี่เซเบอร์ครับผม ความสามารถของอัลเฟรดโฮลี่เซเบอร์ Stride Step ฮะทิ้งการ์ดในมือ1ใบเนี่ยหรือมากกว่าให้ผลรวมกันเป็นเกรด3หรือสูงกว่าฮะทำการ stride G Unit ใบนี้ลงสนามช่อง Vanguard Circle ในสภาพหงายหน้าก็อยู่ช่อง G คว่ำหน้าพอ stride มากลายเป็นช่อง Van หงายหน้านะครับผม แล้วก็ Active Vanguard นะฮะ Once per turn Gen Break 2 skill ที่จะทำงานก็ต่อเมื่อบนช่อง G Zone และ Vanguard Circle มี G Unit หงายหน้าอยู่นั่นเอง ความสามารถนะ Counter Blast 1เลือกหงายการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับ unit นี้ที่คว่ำหน้าอยู่บน G Zone 1ใบแล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือ1ใบนะครับผมก็กล่องนี้บังคับหา2กล่องเพื่อเล่น Alfred Holy Saber นะครับผม ถ้าหามีคำว่า Alfred หรือ Blaster ในชื่อการ์ดฮะเลือก rear guard ของคุณ1ใบที่มีคำว่า Blaster Blade ในชื่อการ์ดจนจบ turn unit นั้นพลังขึ้น 3,000 และจะได้รับความสามารถ Continue Rear Guard ฮะในการต่อสู้ครั้งแรกของ unit นี้ใน turn นี้ฮะ unit นี้จะทำการ twin drive นั่นเองก็เป็น rear guard twin drive ได้ตั้งแต่ก่อนที่จะมี over trigger นั่นเอง ใบต่อไปก็จะเป็นพระเอกของเรากับ อัศวินเทวศักดิ์สิทธิ์แกรสล็อตโฮลี่เซเบอร์ครับผมความสามารถนะ auto Vanguard เมื่อ unit นี้โจมตีถ้า vanguard ถ้า heart ของคุณเนี่ยมีคำว่าอัลเฟรดหรือ Blaster ในชื่อการ์ด counter charge 1อะจนจบการต่อสู้ unit นี้ drive +1จากนั้นถ้าบน G Zone ของคุณมีการ์ดหงายหน้าอยู่จะได้รับ1 critical บวกเพิ่มขึ้นมานั่นเองContinue G Zone ใน turn คุณนะ ถ้าการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่ rear guard ที่มีคำว่า Blaster Blade ทั้งหมดในชื่อการ์ดจะได้รับความสามารถ Continue ต้านทานก็คือจะไม่โดนเลือกเป้านั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเอามาเคาน์เตอร์พวก ไอ้นารุคามิที่มีการบายหรือจะเป็นส่วนของเจ้าคังเงโร่อย่างเรดากิฟอนได้นั่นเองนะครับผมหรือจะเป็นเฮเรเทอราวของเกียวเฮอริเคิลก็สามารถแก้ทางได้เช่นกัน ต่อไปเป็น VSS ผมกับ อัศวินศักดิ์สิทธิ์แห่ง อะไรอัศวินศักดิ์สิทธิ์แห่งคู่สุดแกร่ง Saint of Twin Sword นะครับผมความสามารถ Twin Sword auto vanguard เมื่ออยู่ในนี้โจมตี vanguard ในขณะที่ถูก boost counter blast 1ฮะหงายหน้า G Zone 1ใบค้นหาการ์ดเกรด2จากกองการ์ดไม่เกิน2ใบ call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard circle และสลับกองการ์ด แล้วก็ auto ว่า vanguard เมื่อ rear guard ของคุณลงสนามจากกองการ์ดฮะ unit นี้ unit นั้นได้รับพลังขึ้น 5,000 ตามจำนวนการ์ด G Zone ที่หงายหน้าอยู่ทุกๆ1ใบ ก็ยิ่ง G Zone หงายเยอะตัวที่ call ลงมาด้วยความสามารถหรือจากกองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ลงมาจากกองการ์ดเนี่ยจะได้พลังขึ้น stack ไปเรื่อยๆนั่นเอง แล้วก็คนเก่งของเราผม ตัวเดียวพ่อทุกสถาบันนะกับมังกรศักดิ์สิทธิ์เทวะคริสตัลลัสเตอร์ดากอนนั่นเองความสามารถนะ Active Vanguard มา per turn หงาย G Zone อะไรก็ได้1ใบฮะ unit นี้ได้รับความสามารถพื้นฐานทั้งหมดของ Heart 1ใบของคุณจนจบ turn อ่ะพูดถึง Heart กันมาบ่อยแล้ว Heart ก็คือการ์ดที่เป็น vanguard ใบปัจจุบันที่โดนเกรดสี stride ทับอยู่นั่นเองครับผมน่าจะเรียกว่า Heart นั่นเองนะครับผม ก็เวลาเกรดสี stride ทับมันจะได้ทั้งชื่อ ไม่ได้ชื่อของชื่อเผ่า clan ของ Heart ตัวเองด้วยนั่นเอง แล้วก็ Continue Gen Break 3อะช่อง vanguard ถ้าคุณมี unit เกรด2หรือสูงกว่าเป็นจำนวน3ใบหรือมากกว่าฮะ ในขณะที่แข่งจะทำการ call Guardian จากมือลงช่อง Guardian Circle หากไม่ call พร้อมกัน3ใบจะไม่สามารถทำการ call ได้ ก็เรียกว่าเป็น deck เรียกพวกก็ยังไงก็ทำง่ายแล้วแต่ท่านี้ขอเกรด2หรือสูงกว่าขึ้นไปนะ3ใบ ง่ายๆ แล้วก็จะเป็น Gen Break 8กับอัศวินศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงที่รวมเป็นหนึ่ง โอบิอุสอารวาน อาวารอน <laughs> อารวานและอาวารอน ความสามารถนะ auto vanguard Gen Break 8เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard counter blast 1ฮะค้นหาการ์ดไม่เกิน5ใบจากกองการ์ด call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard circle ของคุณจนจบ turn unit นั้น unit เหล่านั้นพลังขึ้น 4,000 และ unit นี้ ได้รับ1 critical แล้วก็สับกองการ์ด skill ค่อนข้างจะกระจอก <laughs> เป็น Gen Break 8ที่ผมมองว่ากระจอกมากๆเลยสำหรับเจ้าการ์ดใบนี้นะพอสุดท้ายก็ Crystal Luster ไป 2-3 ที แล้วก็ Twin Sword ไปก็น่าจะตายกันแล้วแหละ ต่อไปเป็น G Guardian นะเงื่อนไขการเรียก G Guardian คือทิ้งการ์ดที่ความสามารถ heal จากมือ1ใบลงช่อง drop zone call G Guardian จากช่อง G Zone ลงช่อง Guardian Circle นะ และถ้าใน G Zone เนี่ยมีเจ้า G Guardian หงายหน้าครบ4ใบจะไม่สามารถทำการ call แล้วได้อีกนั่นเอง ความสามารถของ จอมปราชญ์น้อยมารอนบอกว่า auto ฮะ เมื่อเข้าช่อง Guardian Circle ถ้าเป็นการ์ดเป็นอันเฟรดหรือ Blaster ในชื่อการ์ด soul blast 1ฮะค้นหาการ์ดเกรด1หรือสูงกว่าจากกองการ์ดไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear guard call ลงช่อง Guardian Circle จนจบการต่อสู้ฮะ unit นั้นได้รับค่า shield ขึ้น 5,000 สับกองการ์ด ก็อย่างที่ผมเคยทำคลิป พวก Royal Blaster ที่เป็นพรีเมียมมาก่อนนะ คือก็มา call เป็นพวก Perfect Guard จากกองการ์ดนั่นเอง เพราะว่าพรีเมียมมีท่าการ์ดแปลกๆ คือหลักๆอ่ะมันแทบจะมีทุก clan อยู่แล้วแหละเนาะคือกับการที่ห้ามการ์ดด้วย Perfect Guard จากมือนะครับผม ห้ามพิทักษ์จากมือ ห้ามเกรด1ขึ้นไปจากมือ ห้ามเกรด0จากมือ อะไรก็แล้วแต่เจอท่านี้เข้าไป PG ที่ช่อง PG จากกองการ์ดก็สามารถสยบการโจมตีนั้นได้เหมือนกันนั่นเอง ใบต่อไปลำแสงอันยิ่งใหญ่อีโซ ความสามารถนะ auto เมื่อ unit นี้เข้าช่อง Guardian Circle ถ้า heart มีคำว่า Alfred หรือ Blaster ในชื่อการ์ด counter blast 1ฮะ ต่อจำนวน rear guard ของคุณทุกๆหนึ่งใบ เป็นไงบอกว่าไงวะหนึ่ง counter blast ต่อจำนวน rear guard ของคุณหนึ่งใบ จนจบการต่อสู้พังค่า shield เพิ่มขึ้น 5,000 สูงสุดบวก shield 25,000 ก็จะเป็น shield เท่าไหร่วะเนี่ย25,000 30,000 40,000 ก็จะเป็น shield 40,000 ในกรณีที่มี unit ครบ 5 ช่องนั่นเอง ต่อไปจีหงายตีกับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์DY มาเกาความสามารถนะ auto Gen Break 1ความสามารถที่ทำงานก็ต่อเมื่อในช่อง Guardian Circle ไม่ใช่ Guardian สิ ในเมื่อ G Zone มีการหงายหน้าอยู่มีการหงายหน้าหนึ่งใบในช่อง G Zone ก็สามารถใช้งาน skill ได้ ก็การที่เรา call G Guardian ลงมาเป็นใบแรกผมที่เป็น G หงาย G และเป็น G Break 1เงี้ยมันจะไม่นับเป็น Gen Break นะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอก Gen Break มันจะเกิดขึ้นที่ช่อง G Zone ถ้าเรา call มาใบแรกที่ช่อง Guardian ก็จะเป็น G ก็จะเป็นการ์ดที่ช่อง Guardian ธรรมดานะผมไม่นับ Gen Break แต่อย่างใด ความสามารถนะเมื่อช่อง Guardian Circle ถ้าคุณมี rear guard แถวหน้า ค่า cost คือหงายหน้า G Guardian ที่คว่ำหน้าบน G Zone 1ใบจนจบการต่อสู้ unit นี้ได้รับค่า shield เพิ่มขึ้น 10,000 ก็ง่ายๆ เมื่อเราโดนโจมตี ถ้ามี rear guard อยู่แถวหน้าหงาย G 1ใบค่า shield เพิ่มขึ้น 10,000 แบบทันทีง่ายๆแล้วผม ก็หมดแล้วเกรด4ต่อไปที่ main deck ใบแรกก็จะเป็น promo นะครับผม4ใบร้อยนะผมที่ออกมาวันแรกที่3โลก็แชมป์เลยนั่นเองกับ Majesty Lord Blaster ความสามารถนะ Continue Van Rear ถ้าใน soul มี Blaster Blade และ Blaster Dark ค่า unit นี้ได้รับ critical +1และถ้า unit นี้อยู่บนช่อง Vanguard Circle นะ unit นี้พลังขึ้น 5,000 และได้บวก1เป็น unit ที่ยืน 18,000 มี triple drive แล้วก็มี2 cri ก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆนะผม แล้วก็ skill ข้างล่างฮะกับ auto Vanguard นะ เมื่อโจมตีค่า cost คือนำ rear guard 2ใบเข้าสู่ soul unit นี้ได้รับ2 Imaginary Gift Force นะผม ก็เป็นตัวปั๊ม force แบบชั้นดีเลยนั่นเอง ใบต่อไปกับ Alfred Early นะครับผมก็จะเป็นการ์ดจากชุด starter ของ Blaster Blade Van B เลยนั่นเองความสามารถ Alfred Early ฮะ Vanguard auto เมื่อลงสนาม counter blast 1 call Blaster Blade จากบนมือหรือจากใน soul ไม่เกิน1ใบลงช่อง rear guard circle unit นั้นพลังขึ้น 10,000จนจบ turn ถ้าทำการ call จะได้จั่วการ์ดคืน1ใบ แล้วก็จะเป็นสุดหล่อของเรากับ Blaster Blade Exceed นะครับผมโผล่มาจริงๆในอนิเมะก็ภาค GZ แล้วแหละ มาสู้กับ Draconic Overlord The Destiny นั่นเอง ความสามารถของ Exceed นะบอกว่า auto ฮะ Vanguard ใน turn ของคุณ เมื่อคุณทำการ stride G-unit ที่มีคำว่า Saber ในชื่อการ์ด counter blast 1ค้นหาการ์ดไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดที่มีคำว่า Blaster Blade แสดงและนำกลับขึ้นมือสลับกองการ์ด ก็ถูกไอ unit ที่มีคำว่า Saber stride ทับก็หา Blaster Blade ขึ้นมือได้เลยนั่นเอง แล้วก็ auto ฮะ เมื่อเข้าสู่ช่อง Vanguard Circle หรือ rear guard Circle counter blast 1เป็นค่า cost เลือก retire rear guard เกรด1หรือสูงกว่าคู่แข่งได้1ใบ ก็ skill คลาสสิกครับผม จ่ายแค่ counter blast เดียว จากเมื่อก่อนที่ถ้าเป็น original ก็จ่าย2 blast นะ อ่ะมาต่อไปก็ Blaster Blade นะครับผม ก็ unit ที่ คู่บุญของ Vanguard นะ เรียกว่าเป็น iconic ของการ์ดไฟแวนการ์ดเลยนั่นเอง ความสามารถนะ Continue Vanguard ถ้าคุณมี rear guard เป็นจำนวน 4 ใบหรือมากกว่า unit นี้ค่า critical +1ก็เป็น unit เกรด2ตี2 cri แล้วก็ auto van rear เมื่อลงสนาม1 counter blast 1 soul blast เป็นค่า cost เลือก retire rear guard แถวหน้าคู่แข่งได้1ใบนะครับผม ก็ skill ล่างเปลืองไม่ค่อยได้ใช้ หรือในที่แน่ๆเราจะ ride เป็นใบนี้ผมกับ Blaster Dark นั่นเอง ก็ความสามารถนะ auto van rear เมื่อลงสนาม counter blast 1คู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเอง1ใบ แล้วก็ Active Vanguard once per turn ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard นะทิ้งการ์ดจากมือ1ใบ ได้รับ drive +1ก็เป็น unit เกรด2ตี twin drive แล้วก็ continue ฮะ การ์ดใบนี้จะนับว่าเป็น clan รอยัลพาลาดินด้วย ทลายกฎ clan fight นะครับผม เป็น unit ที่สามารถใส่ข้าม clan กันได้ เพราะว่ามีมาเจสเป็นตัวคั่นนั่นเอง ใบต่อไปฮะกับStar Call Trumpeter ฮะความสามารถนะ auto van rear เมื่อลงสนาม1 blast 1 soul เป็นค่า cost นำการ์ดที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ด แล้วก็เมื่อแสงสว่างและความมืดมาบรรจบอย่างละ1ใบจาก drop zone กลับขึ้นมือ แล้วก็ continue ฮะ rear guard ถ้าคุณมี Vanguard ที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ด unit นี้ได้รับความสามารถในการ boost นั่นเอง ก็จะเป็นการที่สามารถกู้ Blaster ใบใดใบหนึ่งแล้วก็ออเดอร์กลับมาเล่นได้นั่นเอง ต่อไปนะสุดแกร่งใส่กันทุกสายของ Royal Paladin แทบจะทุกสายก็ต้องใส่นะกับอัศวินแห่งดาบอันเที่ยงแท้ริวาโรความสามารถนะ auto van rear เมื่อลงสนามจากมือ1 counter blast นะค้นหาการ์ดเกรด2จากกองการ์ดไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear guard circle ที่ว่างอยู่และสลับกองการ์ด แต่ถ้า damage zone เนี่ยไม่มีการ์ดหงายหน้าอยู่เลยแม้แต่ใบเดียว สามารถจ่ายค่า cost โดยการ soul blast แทนได้ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็เป็นการ์ดที่ปูบอร์ดแบบง่ายๆผมและ stat คือยืน10,000ด้วยก็ค่อนข้างจะดีเลย ต่อไปใบนี้ผมกับ ปราดแห่งวงคลื่นฐานะครับผม ทาน่าบอกว่า auto เมื่อเข้าช่อง rear guard circle นะ ถ้า vanguard เป็นเกรด3หรือสูงกว่าที่มีคำว่าอัลเฟรดในชื่อการ์ด และ vanguard ทั้งหมดของคุณอยู่ในสภาพ stand นะ ค้นหาการ์ดที่มีคำว่าอัลเฟรดจากกองการ์ดไม่เกิน1ใบ ride การ์ดใบนั้นในสภาพ stand สลับกองการ์ด และ unit นั้นพลังขึ้น 5,000 จนจบ turn ก็ถ้าใครได้ดูคลิปเก่าผมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรครับผมคือมันคือท่าปั๊ม force นั่นเองนะครับผมคือ ride early ลงทาน่า search หา early จากกองการ์ดมา ride หรือลงทาน่าอีกใบหนึ่งเอาอัลเฟรดธรรมดากลับมา ride ผมคือ turn หนึ่งสามารถปั๊ม3 force ได้ทีเดียวนะผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ over นิดหนึ่งนั่นเอง ใบถัดไปผมกับ ศิษย์รักของแห่งชื่ออะไรวะเนี่ยศิษย์รักของแสงสว่างและความมืดริวความสามารถนะ auto rear guard เมื่อ unit นี้ถูก boost ด้วยการ์ดที่คำว่า Blaster Friend บาร์เก่าหรือfor ชื่ออะไรอ่ะ Floral Paladin โฟเกา จนจบการต่อสู้ unit นี้พลังขึ้น 3,000 และได้รับความสามารถ auto ฮะ rear guard เมื่อจบการสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard counter blast 1เป็นค่า cost นำ unit นี้เข้าสู่ soul ค้นหาการ์ดเกรด2จากกองการ์ดที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ด ไม่เกิน1ใบ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard circle สลับกอง และ unit นั้นพลังขึ้น 3,000 ก็ต้องโดน boost ด้วยอะไรไอ้ Blaster Friend บาร์เกากับ Floral Paladin โฟเกาน่าจะเป็นโฟเกาที่เป็น trigger กับเจ้าบาร์เกาที่เป็นตัวใหม่อะนะ ต่อไปเป็นออเดอร์ผมให้มา1ใบกับเมื่อแสงสว่างและความมืดมาบรรจบแล้วผม นี่เป็นดาบของ Blaster Blade แล้วก็ดาบ Blaster Dark ไขว้กันด้วย ก็เมื่อเล่นออเดอร์ผมเป็นอันนี้เป็น normal order นะไล่จากมือทำความสามารถด้านล่าง1อย่างผมและสลับกองการ์ด อย่างแรกฮะ vanguard และถ้าบน vanguard และ rear guard ของคุณมี Blaster Blade และ Blaster Dark อยู่ จากค้นหาเปิดบอกว่าอะไรวะ ถ้าบนช่อง vanguard หรือ rear guard ของคุณมี Blaster Blade อยู่ ค้นหา Blaster Dark จากกองการ์ดไม่เกิน1ใบแสดงและนำกลับขึ้นมือ ทุกเทคต้องสลับกองการ์ดนะถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยถ้าหาจากกองการ์ด เทคที่2ถ้า vanguard circle และ rear guard circle เนี่ยมี Blaster Dark อยู่ ค้นหา Blaster Blade จากกองการ์ดไม่เกิน1ใบแสดงและนำกลับขึ้นมือ และอันสุดท้ายถ้าบน vanguard circle และ rear guard circle มีทั้ง Blaster Blade และ Blaster Dark อยู่ ค้นหา Majesty Lord Blaster จากกองการ์ดไม่เกิน1ใบแสดงและนำกลับขึ้นมือ ยังไงเทคก็ต้องบังคับสลับกองการ์ดอยู่แล้วแหละ ค้นหาและไม่สลับกองก็จะเก่งเกินไป ต่อไปวิงเกลเบรฟผมโคตรโหดโคตรอันตราย ตัวฟาร์มชั้นดี auto vanguard rear guard ฮะ เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard ในการสู้ที่ unit นี้โจมตี boost hit vanguard ดู top deck 7ใบฮะ แสดง Blaster จากกองการ์ดจากในนั้นไม่เกิน1ใบนำกลับขึ้นมือสลับกองการ์ด Blaster ใบไหนก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็น Blaster Blade Blaster Dark หรือเป็น Majesty ไปต่อไปกับ Night Squire อันเลนความสามารถนะ auto rear guard เมื่อลงสนาม counter blast 1 call การ์ดจากมือ1ใบลงช่อง rear guard circle ที่เป็นเกรด1นะครับผม หรือเปล่าวะ counter blast 1 call การ์ด1ใบที่ไม่เกิน เกรด vanguard ของคุณ call ลงช่อง rear guard แล้วก็จั่วการ์ดคืนใบหนึ่งพลังขึ้น 3,000 ใบต่อไปก็จะเป็นปราดน้อยมารอนความสามารถ auto rear guard once per turn เมื่อ rear guard ใบอื่นคุณลงสนามได้ในแถวแนวตั้งแนวเดียวกัน unit นี้ counter blast 1บวกได้จั่วการ์ด1ใบพลังขึ้น 3,000 ต่อไปเป็น PR การ์ดกับ Cloud Lancer กามอริสความสามารถ auto rear guard เมื่อลงสนามนำการ์ดเกรด2จาก drop zone 1ใบนะ ไปไว้บนสุดหรือล่างสุดของกองการ์ด ถ้านำกลับเข้ากองการ์ดนะผม unit นี้พลังขึ้น 10,000 จนจบ turn ต่อไปเป็นตัวเปิด5 3กับอัศวินแห่งต้นรอเรลซิซิลุสก็ความสามารถและ auto van rear ใน turn คุณ ถ้าบน damage zone เนี่ยไม่มีการ์ดหงายหน้าอยู่พลังขึ้น 5,000 ต่อไปก็จะเป็นใบที่เอาไว้เล่นกับเจ้าริวนะผมกับBlaster Blade บาร์เกาความสามารถ auto rear guard เมื่อการ์ดที่ชื่อ Blaster Blade ของคุณเข้าสู่ช่อง Vanguard Circle หรือ Rear Guard Circle ในแถวแนวตั้งแนวเดียวกับ unit นี้ ถ้า vanguard มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดได้ counter charge 1แล้วก็จะเป็นแพ็กเกาความสามารถนะ บอกว่าเมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง rear guard circle soul blast 2เป็นค่า cost แล้วก็ counter charge 2โอ้เป็นใบที่แบบcounter charge โคตรง่ายผมจ่ายแค่2 soul จะเป็น Amulet Pure Eagle เป็น trigger เข้าวิ่งเข้า soul นะกับ Gen Break 1ช่อง rear guard เป็น text auto ถ้าเป็นการ์ดโจมตี สามารถนำตัวมันเข้าสู่ soul ได้ จั่วการ์ด1ใบ vanguard พลังขึ้น 10,000 จนจบการต่อสู้ คริทิ้ง stride กับ เซนแฟลร์ราโกคิดความสามารถค้อนจากมือในการสู้ที่ทำที่จะแบบละลิ้นพันค่อนข้างจะบ่อยขออภัยนะ บอกว่าถ้าจะทำการ stride สามารถทิ้งการ์ดนี้ในฐานะเกรด3ได้คริสเตเนลกับผู้นำพามาซึ่งความฝันเบเนลุส โล่ประกายแสงอิโซเดเฮ้ยเปลี่ยนชื่อแล้วไม่ใช่อิโซธรรมดาแล้วเป็นอิโซเดขอบคุณมากผม เหมาะสำหรับเด็กเบียวอย่างผม แล้วก็จะเป็น Floral Paladin ฟอร์เกา เป็นหมาชมพูที่ stand Blaster Blade จริงด้วย ความสามารถนะ auto rear guard เมื่อจบการสู้ที่ unit นี้ บอกว่าเมื่อจบการสู้ที่ unit ที่ชื่อ Blaster Blade ของคุณโจมตี vanguard counter blast 1ฮะเลือก unit ที่ชื่อ Blaster Blade บนช่อง rear guard circle ของคุณ1ใบฮะ stand unit นั้นนำ unit นี้กลับเข้ากองการ์ดจากนั้นสับกองการ์ดคุณ ก็หมาวนกองหมาวนกองทำให้ Blaster Blade ลุกขึ้นมาตีได้อีกทีหนึ่งก็จงลุกขึ้นมาร่างอวตารของฉันนั่นเอง ต่อไปเป็น stand trigger ครับผมกับ Encourage Angel ความสามารถ auto Gen Break 1เมื่อเข้าช่อง rear guard circle นะ เลือก unit ใบอื่นของคุณไม่เกิน2ใบ unit นั้นพลังขึ้น 3,000 แล้วก็ ถ้าคุณทำนำ unit นี้กลับเข้ากองการ์ด แล้วก็สลับกองการ์ด บอกว่าเมื่อลงสนามสามารถเลือก unit ไม่เกิน2ใบได้ แล้วก็ unit ที่เลือก สามารถให้บวกพลังเพิ่มได้ ฮะใช่ป่าวะ เมื่อลงสนามเลือก unit ของคุณไม่ ใบอื่นไม่เกิน2ใบ unit ที่เลือกนั้นสามารถได้รับพลังขึ้น 3,000 จนจบ turn ถ้าคุณทำนำการ์ดนี้กลับเข้ากองการ์ดแล้วก็สลับกอง ก็พยายามมี rear guard 2ใบนะ คือลงสนามแล้วก็วน stand trigger แล้วค่อยได้เช็คแล้วมาลุกตีทีหนึ่ง ก็จะเป็น Remedy Angel ผมเป็นHeal by Heal นะครับผม ก็ความสามารถ auto เมื่อถูกทิ้งเป็นค่า cost ในการที่ G Guardian นะ ค่า cost คือ bind การ์ดที่ความสามารถ heal ใบอื่นหนึ่งใบแล้วก็ใบแล้วก็ตัวเองเนี่ยให้เรียกว่าจาก counter charge 1หรือ soul charge 1อย่างใดอย่างหนึ่ง ใส่ให้มา2ใบ heal 20,000 กับมิโกะต้นไม้เฮเลน แล้วก็จะเป็นบัคเก่าผมตัวเริ่มของรอยัลพาลาดินที่เราคุ้นเคยกันดี แล้วก็จะเป็น Quick Shield Force 1 and Force 2 ในใบเดียวกัน แล้วก็จะเป็น ใบโฆษณานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับการรีวิวนะ คือเอาจริง ตัวผมนี่ก็ทำ Royal Paladin Premium มาก็น่าจะ2คลิปประมาณ2คลิปแล้วแหละ2หรือ3คลิปแล้ว Royal Paladin Premium อ่ะก็รู้สึกว่า มีของไว้เป็นอะไหล่สำรองนะผม บอกเลยว่าไอ้แพ็คเก่านี้หาโคตรยากผมไปถ้าแบบคือ deck Royal Paladin มันไม่ค่อยมีตัว counter charge นะ ถึงจะมีแต่มันก็แบบอาจจะเฉพาะจริงๆ การมาของเจ้าชุดนี้ทำให้เรามีของเอาไว้เล่นอีกได้อีกนานนะครับผม โอเค อันนี้เดี๋ยวจัดหน้าการ์ดใหม่ผมเอาเป็นใบนี้ขึ้นหน้าดีกว่า ผมชอบ บัตเตอร์เบดมาก ไม่ได้ชอบขนาดนะเราคือแบบ คือก็โตมากับบัตเตอร์เบดโตมากับไอจีเนาะก็คือเอาให้เขาหล่อซะหน่อยแล้วกัน อ่ะ ก่อนจากกันนะผม เหมือนเดิมนะก่อนจากกันนะหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับ Pmc Fighter ครับ แล้วก็ชุดหน้าจะเป็นการรีวิวชุดถัดไปจาก Blaster Blade นะผมเป็นการรีวิวชุดที่ 4 กับชุดของVGT #GCD 10 นะครับผมกับ แคลน Dimension Police นั่นเอง แล้วก็เช่นเคยฮะ Have a nice day ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ